อ่ะฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีท่านผู้การทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rolizami นะครับผมและวันนี้เราก็อยู่กับเกม AzurLane กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มี ห้า เกียร์ประเภทเครื่องบินที่จะมาแนะนำในระบบ Gear Lab ในวันนี้กันนะครับผมจะมีลำไหนน่าใช้บ้างเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับ เช่นเคยนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาวิดีโอกันเนี่ยผมอยากให้ท่านผู้การช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับผมสำหรับท่านผู้การท่านไหนที่ชอบมากๆก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะและได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ ก็ระบบ Gear Lab นะครับผมท้าวความกันนิดนึงนะระบบนี้นะครับผมเข้ามาพร้อมกับ Operation Siren เลยนะครับผมก็ระบบนี้จะทำให้เราสามารถ craft หรือผลิตเกียร์พิเศษของชาติต่างๆได้เองโดยใช้วัตถุดิบและแปลนจากโหมด Operation Siren นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็มี ห้า เครื่องบินนะครับในโหมดเครื่องบินนะเฉพาะโหมดเครื่องบินนะครับที่น่าใช้นะครับและน่า craft ออกมาใช้ในระบบ Gear Lab นะครับผม อันดับหนึ่งเลยนะครับผมอันนี้ หลายๆคนน่าจะพอจับทางถูกนะครับผมก็คือเครื่องตอร์ปิโดระดับรุ้งของ Royal Navy เจ้า Wyvern นั่นเองนะครับผมจะอยู่ในหมวด Royal Navy แล้วก็ตอร์ปิโดแล้วก็ Dive Bomber ตรงนี้และเลื่อนขวานะครับจะอยู่แถวบนสุดนะครับผมจะมีไฟอ่า Blackburn Fireborn Firebrand นะครับผมอ่านผิดขออภัยนะแล้วก็ Blackburn Firecrest นะครับผมแล้วก็ขึ้นมาเป็น Wyvern นะครับผม Westland Wyvern เครื่องบินลำนี้เนี่ย ถือว่าเป็นเครื่องบิน top ที่สุดแล้วนะครับสำหรับเครื่องตอนะปล่อยตอได้ถึงสี่ลูกนะครับผมและบวกค่า เอ วี ไอ เนี่ยหกสิบห้าหน่วยเลย นะครับผมและมีปืน ยี่สิบ มม สี่กระบอกติดไปด้วยนะครับผมซึ่งเป็นเครื่องตอที่มีทั้งปืนเร็วแล้วก็ปล่อยตอเยอะนะครับผมทำ damage กับเรือก็แรงนะครับต่อต้านเครื่องบินด้วยกันก็ได้นะฮะแล้วก็ผมได้ทำสรุปข้อมูลไว้ดังนี้นะครับผมสำหรับเครื่อง Wyvern นะครับ อ่ะ Westland Wyvern นะครับผมก็จะเป็น type Torpedo Bomber นะครับผมระดับ Ultra Rare นะครับวัตถุดิบและแปลนที่ต้องใช้นะครับผมบอกไปแล้วนะครับผมมี Blackburn Firecrest หนึ่งลำนะครับผมไอไอเจ้าไอเจ้าเครื่องนี้แหละหนึ่งลำนะครับผมแล้วก็ Ultra Rare Aircraft Design Plan อีกเก้าใบนะครับผมเป็นแปลนเครื่องบินระดับรุ้งนะฮะแล้วก็ Corrosion Resonance Alloy สามทั้งหมด สามสิบ ชิ้นนะครับผมแล้วก็ Military Grade Electronic Component อีก สามสิบหก ชิ้นนะครับก็ถือว่าใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะเลยล่ะนะครับเพราะว่าเราต้องไปขึ้น Fire Crate มาก่อนนะครับไอ้ Blackborn Firebrand เนี่ยเราสามารถแลกที่ร้าน Core Data มาครับเป็น Fire Crate ได้เลยนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องมา craft ในนี้นะเราสามารถเอาแต้ม Core Data ไปแลกมาแล้วก็มา craft น่าจะดีกว่านะครับผมอ่ะ Fire Crate นะครับผม Fire Crate นะฮะจะใช้อ่า S S S R Aircraft Design Plan ทั้งหมด เก้า ใบนะครับผมเป็นแปลนสีทอง เก้า ใบ แล้วก็ใช้ไอ้ Blackborn Firebrand เนี่ยหนึ่งลำแล้วก็ Corrosion Resonance Alloy สิบแปด อัน แล้วก็ Military Grade Electronic Component อีก ยี่สิบเอ็ด อัน จะได้ Fire Crate มา หนึ่งลำ แล้วเราต้องเอา Fire Crate เนี่ยมาทำเป็น Wyvern อีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะทำให้เราเปลืองทรัพยากรมากขึ้นสำหรับไอ้เจ้า Westland Wyvern เนี่ยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูค่าสถานะนะครับผมค่า status ของไอ้เจ้า Westland Wyvern กันนะครับผมค่าสถานะนะครับผมอันนี้ผมแบ่งได้เป็นสองสีนะครับผมก็คือสีขาวกับสีส้ม สีขาวคือบวกสิบนะครับผมสีส้มคือบวกสิบสามเลือดนะครับที่บวกสิบอยู่ที่หนึ่งร้อยสามนะครับก็ถือว่ากลางๆนะสำหรับเครื่องต่อนะครับผมบวกสิบสามเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเพิ่มมันยี่สิบหน่วยก็ยังถือว่ากลางๆแล้วค่อนไปทางสูงนะครับผมก็ถือว่าดีเลยล่ะค่า เอ วี ไอ นะครับบวกหกสิบห้าหน่วยนะครับ reload ต่อรอบนะครับ สิบเอ็ดจุดหกสี่ วินาทีก็ถือว่าค่อนข้างจะกลางนะสิบเอ็ด วิเนี่ยสมัยนี้ถือว่ากลางแล้วนะครับผมบางทีอาจจะเอาไปใส่ ซี วี บางลำเนี่ยอาจจะลดได้ถึงสิบวิเลยก็มีนะครับผม speed เครื่องบินอยู่ที่ห้าสิบสองตอร์ปิโดนะครับผมเป็นแบบสี่ลูก aerial torpedo นะครับผม damage บวกสิบอยู่ที่สามร้อยสี่สิบคูณสี่นะครับผมแล้วก็บวกสิบสามอยู่ที่สี่ร้อยหนึ่งคูณสี่ถือว่าค่อนข้างสูงเลยสำหรับ damage ต่อแล้วปล่อยแบบ common นะครับก็คือปล่อยแบบไปตรงๆเลยนะครับทำให้มีโอกาสโดนเยอะกว่านะครับแล้วก็มีปืนนะครับสี่กระบอกนะครับยี่สิบมมนะครับผม damage บวกสิบอยู่ที่แปดสิบหกอันนี้ บวกสิบสามไม่ทราบนะครับผมยิง ศูนย์จุดหกเจ็ด วิต่อรอบนั่นเองนะครับผม damage แปดสิบหก ศูนย์จุดหกเจ็ด วิต่อรอบนะครับ damage บวกสิบสามอันนี้ยังไม่รู้นะครับผม ก็รอดูกันต่อไปนะครับผม เครื่องนี้นะครับบอกไปแล้วเป็นตัว top สุดของ Torpedo Bomber นะครับผมต่อต้านเครื่องบินด้วยกันก็ดีนะครับผมทำ damage กับเรือก็แรงนะฮะแล้วก็อันนี้ไฮไลท์นิดนึงนะครับผมก็หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเมื่อมีเครื่องบินศัตรูบินมาเนี่ย Wyvern จะออกไปร่วม intercept กับ fighter ลำอื่นๆด้วยนะครับผม ก็จะทำหน้าที่เป็น fighter ได้ได้ด้วยนะครับผมเป็น torpedo bomber ได้ด้วยเป็น fighter ได้ด้วยก็ถือว่าเป็น torpedo bomber ที่โคตรโกงในเกมนะตอนนี้นะครับผมก็แนะนำให้ทำมาใช้กันนะครับผมก็สำหรับ Wyvern เนี่ยการที่ Wyvern เนี่ยเป็นระดับรุ้งนะครับผมมันทำให้เราต้องใช้แปลนแปลนรุ้งมาทำและก่อนเราจะถึง Wyvern เนี่ยเราต้องทำ craft Fire Crate มาก่อนซึ่งเปลืองวัตถุดิบและแปลนมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีเครื่องเทียบให้นะครับผมเครื่องนี้ความสามารถคล้ายๆกับ Wyvern เลยนะครับผมความสามารถคล้ายๆกันเลยนะครับก็คืออันดับสองนั่นเองนะครับผมอันดับสองนะครับจะอยู่ในหมวด Eagle Union นะครับผม Torpedo and Dive Bomber เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเครื่องระดับสีทองนะครับผมของ Eagle Union ก็คือ XBT ทู ดี หนึ่ง Destroyer สอง หรือ Sky Pirate นั่นเองนะครับ ก็คือไอ้เจ้าเครื่องนี้แหละ จะปล่อยต่อ สี่ ลูกเหมือนกันนะครับ มีปืนเยอะ สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด กระบอกเลยทีเดียวนะครับผมปืนเยอะนะครับ แต่ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะ หลังจากที่ใช้มานะ เครื่องนี้นะครับ เป็นตัวเลือกเอามาใช้แทน Wyvern ได้ก่อนนะครับสำหรับท่านผู้การที่ยังไม่มี Wyvern หรือยังแบบ Wyvern เนี่ยยังเก็บทรัพยากรไม่พอก็สามารถ craft ไอ้เจ้าเครื่องนี้มาใช้แทนได้ก่อนนะครับผมจะด้อยกว่า Wyvern ตรงที่ค่า reload จะมากกว่านะครับผมค่า reload จะนานกว่า แล้วก็ damage ต่อที่ต่างกันเล็กน้อยนะครับผม damage ต่อไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยจะเท่าบาราคูด้าเลยก็คือ สองแปดแปด นะครับแต่ปล่อย สี่ ลูกนะครับปล่อยเยอะกว่าบาราคูด้าแต่ damage เท่ากันนะครับผมแล้วก็ปืนเยอะกว่าด้วยนะครับผมก็ผมได้ทำสรุปเอาไว้แล้วนะครับผมสำหรับเจ้าเครื่องนี้นะฮะก็ Douglas XTB ทู ดี ขีดหนึ่ง Sky Pirate หรือ Destroyer สอง ที่ในเกมเขาเรียกนะครับ Type Torpedo Bomber นะครับระดับ Super Rare ก็วัตถุดิบและแปลนที่ใช้นะครับผมก็จะใช้ Douglas บี ที วัน Destroyer นะครับผม หนึ่งลำนะฮะอันนี้สามารถหาในทั่วไปเลยสำหรับไอ้เจ้าเครื่องบินลำนี้เนี่ยอยู่ในกล่อง gear box อยู่ทุกอย่างเลยฟาร์มก็ได้นะครับผมประมาณด่าน ห้าขีดสาม มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ เอส เอส อาร์ Aircraft Design Plan อีก เก้า ใบนะครับแล้วก็ Corrosion Resonance Alloy สิบแปด อัน แล้วก็ Military Grade Electronic Component อีก ยี่สิบเอ็ด ชิ้น ก็ถือว่าใช้ทรัพยากรทั่วไปนะครับผมผมถือว่าทั่วไปแล้วกันนะฮะสำหรับแปลนเก้าใบ Corrosion Alloy สิบแปด อัน Military Grade Electronic Component ยี่สิบเอ็ด อันนี้ถือว่ากลางๆมากเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูค่า status กันนะครับผมค่า status นะครับผมเลือดจะอยู่ที่บวกสิบนะฮะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด หน่วยนะครับผมแล้วก็บวกสิบสามจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ถือว่าเป็นเครื่องต่อที่เลือดเยอะมากๆนะครับผมเลือดเยอะมากนะฮะเลือดเยอะกว่า Wyvern อีกนะก็บวกค่า เอ วี ไอ สี่สิบห้า นะครับผม reload ต่อรอบ สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด วิก็ถือว่านานกว่า Wyvern ประมาณ หนึ่ง วิกว่าๆนะครับหนึ่ง วินิดๆนะฮะหนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ด วิประมาณนั้นนะครับ speed เครื่องบิน สี่สิบห้า ค่อนข้างจะกลางๆนะครับ สี่สิบห้า ถือว่ากลางๆค่อนไปทางช้าเลยนะครับผมตอร์ปิโดนะครับเป็นแบบคูณสี่นะครับผม Aerial Torpedo นะฮะปล่อยต่อสี่ลูกนะครับเหมือน Wyvern เลย damage นะครับผม สองร้อยแปดสิบแปดคูณสี่นะครับที่บวกสิบ บวกสิบสาม จะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบคูณสี่นะครับจะเห็นได้ว่าค่อนข้างเบากว่า Wyvern นะครับแต่ใช้แทนกันได้นะครับเพราะว่าปล่อยต่อสี่ลูกสำหรับท่านผู้การที่อยากได้เครื่องที่ปล่อยต่อสี่ลูกแล้วก็ reload พอๆกันนะครับมีปืนเยอะเหมือนกันนะครับเครื่องนี้ผมถือว่าเป็นคำตอบนะครับผมมีปืนทั้งหมด เจ็ด กระบอกนะครับ สิบสองจุดเจ็ด เอ็ม จี นะครับปืน สิบสองจุดเจ็ด เนี่ย angle จะกว้างกว่า ยี่สิบ มม แต่จะเบากว่านะครับผม damage นะครับผม damage บวกสิบ อยู่ที่ หกสิบเก้า นะครับผมแล้วก็ damage บวก สิบสาม เนี่ย แปดสิบเอ็ด นะครับผม reload ศูนย์จุดเจ็ดสี่ วิต่อรอบนะครับผม reload บวก สิบสาม นี่อันนี้ผมไม่ทราบนะครับก็ตามนั้นครับผม เครื่องนี้นะครับใช้ทดแทน Wyvern ได้ต่อต้านเครื่องบินก็ดีนะครับปล่อยต่อสี่ลูกเหมือนกันด้วยนะครับผมแทน Wyvern ได้ใช้วัตถุดิบน้อยกว่าแต่ reload ช้ากว่า damage น้อยกว่านะครับก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมว่าอยากจะขึ้น Wyvern ไปเลยหรือเปล่านะครับหรือทรัพยากรไม่พอมันใช้เปลืองมากไป ก็สามารถเอามา craft เครื่องนี้ไปใช้แทนก่อนได้นะครับระหว่างรอใช้ Wyvern นะตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมก็อันดับที่ สอง ตามนี้ครับผม เครื่องอันดับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นหมวด fighter และนะครับผมก็อันดับสามนะครับก็คือเครื่อง fighter ระดับสีทองของ Royal Navy นะครับผมก็ Sea Hornet นั่นเองนะครับผมอยู่ในโหมด Royal Navy ในโหมด fighter อยู่แถวล่างสุดนะครับผมก็คือเจ้าอ่า Havilland Sea Hornet ลำนี้นั่นเองนะครับผมเจ้าเครื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเบอร์ top แล้วเช่นกันสำหรับเครื่องประเภท fighter นะครับผมมีปืนขนาด ยี่สิบ มอมอ สี่ กระบอกและติดระเบิดได้นะครับผม หนึ่งพัน ปอนด์ สอง ลูกนะฮะก็ยิงเครื่องบินด้วยกันเนี่ยบอกเลยว่าดีมากนะครับผมและทำ damage กับเรือเนี่ยก็ดีมากเช่นกันเพราะมีพันปอนด์แบกไปด้วย สอง ลูกใช่ไหมถือว่าเป็น fighter ที่ครบเครื่องมากนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าเครื่อง Sea Hornet ลำนี้เนี่ยอ่ะผมได้ทำสรุปนะครับผมค่า status ต่างๆของไอ้เจ้า Sea Hornet ไปแล้วนะครับผมก็ตามนี้ครับผม Havilland Sea Hornet นะครับผมประเภทนะครับหรือ Type Fighter นะฮะระดับ Super Rare นะครับก็วัตถุดิบและแปลนที่ต้องใช้นะครับผมก็ต้องใช้ ซี ไฟ เอฟ อาร์ สี่เจ็ด หนึ่งลำนะครับผมแล้วก็ เอส เอส อาร์ Aircraft Design Plan อีก เก้า ใบ Corrosion Resonance Alloy สิบแปด ชิ้นนะครับ Military Grade Electronic Component ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะครับผมก็ถือว่ากลางๆนะ วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยกลางๆ แต่ไอเครื่องบิน ซี ไฟ เอฟ อาร์ สี่เจ็ด เนี่ยต้องใช้แปลนในการ craft อีกทีหนึ่งก็ถือว่ายุ่งยากพอสมควรนะครับ ค่า status เลือดนะครับที่บวก สิบ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หน่วยนะครับผมแล้วก็บวก สิบสาม จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก หน่วย บวกค่า เอ วี ไอ สี่สิบห้า เลือดนี่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะฮะสำหรับ fighter เยอะเลยนะฮะ reload ต่อรอบนะครับ สิบจุดหกหนึ่ง วินะครับถือว่า reload กลางๆนะ fighter reload สิบ วิถือว่ากลางๆ ยังไม่ถือว่าเร็วมากนะครับถ้าเร็วต้องไป Corsair นะครับอันนั้นจะเร็วมาก ก็ speed นะครับ หกสิบ ถือว่า speed เร็วมากนะครับผมเวลาออกไป intercept เนี่ยเร็วมากๆนะครับแล้วก็กลับมาเรือบรรทุกเครื่องบินเราเนี่ยเร็วมากเช่นกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีของเครื่องบินที่มี speed ที่เร็วนะครับผมอ่ะแบกอะไรไปได้บ้างนะครับผมแบก หนึ่งพัน ปอนด์สองลูกนะครับ damage สี่ร้อยสิบหกคูณสองที่บวกสิบนะครับบวกสิบสามยังไม่รู้นะครับผมเพราะว่ายังบวกไม่ถึงนะข้อมูลยังไม่มีนะฮะตอนนี้ก็มีปืนนะครับผมขนาด ยี่สิบ มม สี่ กระบอกนะครับ damage ที่บวกสิบอยู่ที่ แปด สิบหก นะฮะก็เท่ากับไอ้เจ้า Wyvern เลยนะครับผมแต่ reload ไม่เท่ากันนะ ศูนย์จุดเจ็ดสาม วิต่อรอบนะครับผมในการยิง หนึ่ง ครั้งตามนี้ครับผมสำหรับไอ้เจ้า Havilland Sea Hornet นะฮะเครื่องบินลำนี้นะครับผมการที่จะ craft ออกมาเนี่ยต้อง craft ซี ไฟ เอฟ อาร์ สี่สิบเจ็ด ก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้แปลนและวัตถุดิบจำนวนมากเลยล่ะ ก็จะคล้ายๆกับไอ้เจ้า Wyvern นะครับที่ต้อง craft Fire Crate ก่อน ไอ้เจ้า Sea Hornet เนี่ยก็ต้อง craft ซี ไฟ เอฟ อาร์ สี่สิบเจ็ด ก่อน แล้วไอ้ ซี ไฟ เอฟ อาร์ สี่สิบเจ็ด เนี่ยมันไม่ได้มี drop ที่ไหน ก็มีเฉพาะใน Gear Lab เท่านั้นต้อง craft เอาเท่านั้นนะครับผมสำหรับท่านผู้การที่ไม่อยากเปลืองนะครับผมไม่อยากเปลืองเอ้ยไม่อยากเปลืองแปลนเพิ่ม สาม ใบ ไม่อยากเปลือง Corrosion ไม่อยากไม่อยากเปลือง Military Grade Electronic Component เพิ่มนะครับผมมันใช้เยอะนะเนี่ยสิบแปด อัน ยี่สิบเอ็ด อันใช้เยอะนะครับผมแล้วไอ้พวกนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆเลย ผมมีตัวเลือกให้ครับผมก็จะเป็นอันดับ สี่ นั่นเองนะฮะก็จะอยู่ในหมวด fighter เหมือนกันนะครับผมอยู่ในอยู่ในประเทศ อเมริกานะครับ Eagle Union นะฮะในหมวด fighter นะครับผมอยู่ล่างสุดเลย อันดับ สี่ ก็คือเครื่อง fighter ของ Eagle Union F เจ็ด F Tiger Cat นั่นเองนะครับผมก็จะมีปืน ยี่สิบ มม สี่ กระบอกเหมือนกัน แล้วก็ติดระเบิด หนึ่งพัน ปอนด์ สอง ลูกได้เหมือนกันนะครับเหมือน Sea Hornet เลยนะครับก็ความสามารถก็เหมือนกันเลยนะครับยิงเครื่องบินก็ดีทำ damage กับเรือก็รุนแรงเช่นกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับจะต่างกับ Sea Hornet ตรงที่ค่า reload ช้ากว่าเพียง ศูนย์จุดสอง วินาทีเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าไม่ซีเรียสเรื่องค่า reload ไอ้ที่ผมว่าไป ศูนย์จุดสอง วินาทีเนี่ยผมก็เชียร์ให้ craft เจ้าเครื่องนี้มาใช้มากกว่า ก็ไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยผมได้ทำสรุปไปแล้วนะครับผมก็ตามนี้ครับผม Grumman เอฟ เจ็ด เอฟ Tiger Cat นะครับผมก็จะเป็นประเภท fighter ระดับ super rare นะครับผมวัตถุดิบและแปลนที่ต้องใช้นะครับผมใช้ Grumman เอฟ หก เอฟ Hellcat หนึ่งลำ แล้วก็ เอส เอส อาร์ Aircraft Design Plan เก้า ใบนะครับผมแล้วก็ Corrosion Resonance Alloy สิบแปด ชิ้นนะครับแล้วก็ Military Grade Electronic Component ยี่สิบเอ็ด ชิ้น ก็ปกติของเครื่อง craft เครื่องบินทั่วไปนะครับผมค่า status นะครับผมค่า status เลือดจะอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบสองที่บวกสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบหกบวกสิบสาม นะครับผมก็ถือว่าเยอะกว่า Sea Hornet นะครับก็จะจะดีกว่าตรงที่เลือดเยอะกว่านี่แหละนะครับผม เอ วี ไอ นะครับบวกค่า เอ วี ไอ ให้เรือบรรทุกเครื่องบิน สี่สิบห้า หน่วย แล้วก็ reload นะครับผมจะช้ากว่า Sea Hornet ศูนย์จุดสอง วิเท่านั้นนะครับผมก็คือโหลด สิบจุดแปดหนึ่ง วิต่อรอบนะครับผม speed ห้าสิบสอง นะครับช้ากว่าเล็กน้อยนะครับแปดหน่วยนะครับแบก สองพัน ปอนด์เอ้ยแบก หนึ่งพัน ปอนด์ไปได้ทั้งหมด สอง ลูก damage เท่ากันนะครับผม สี่ร้อยสิบหกคูณสองนะครับแล้วก็มีปืน ยี่สิบ มม สี่ กระบอกเหมือนกันนะครับ damage เท่ากัน แปดสิบหก นะครับ reload ศูนย์จุดเจ็ดสาม เท่ากันนะครับผม fighter นะครับตัวนี้เป็นตัวรอง top นะครับผมเป็นรองแค่ Sea Hornet เท่านั้นนะครับแต่ใช้วัตถุดิบน้อยกว่า และค่า reload ช้ากว่า ศูนย์จุดสอง วินะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสก็เชียร์ให้ craft ไอ้เครื่องนี้มาใช้นะครับผม เพราะว่าใช้ทรัพยากรน้อยกว่า ใช้แค่ Hellcat ที่มันหาได้ง่ายนะครับ เอามา craft นะฮะ ก็สามารถ craft ไอ้เจ้าเครื่องนี้ออกมาใช้ได้แล้ว สามารถเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับผม สามารถ craft ออกมาใช้โดยไม่ต้อง craft เครื่องบินลำอื่นก่อนนะครับ ผมแนะนำให้ craft เครื่องนี้ออกมาใช้ก่อน ถ้าอยากประหยัดวัตถุดิบและแปลนนะครับ ก็ตามนี้นะฮะสำหรับเครื่อง Grumman F เจ็ด F Tigercat นะฮะ อันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่ ห้า ก็คือเครื่องประเภท Dive Bomber นะครับ สีทองนะครับของของ Eagle Union นะครับผมอยู่ในหมวด Eagle Union Torpedo and Dive Bomber นะครับผมก็คือเครื่อง Experimental นะครับ X S B ทรี ซี หนึ่ง นะครับ หรือ Curtiss X S B ทรี ซี นะครับผม Experimental นั่นเองนะครับผมเครื่องบินลำนี้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นอัปเกรดของ เอส บี ทู ซี Helldiver เลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งของที่ได้อัปเกรดมาก็จะมีปืน ยี่สิบ มม นะครับผมขนาด ยี่สิบ มม คูณ สี่ นะครับผมมี สี่ กระบอกนะครับ ยี่สิบ มม สี่ กระบอก และระดับจากสีม่วงเนี่ยที่เป็น Helldiver เนี่ยขึ้นมาเป็นสีทองนะครับ จึงทำให้บวกค่า วี ไอ เพิ่มขึ้นนะครับผมจากเดิมเนี่ย ยี่สิบห้า บวกเป็น สี่สิบห้า หน่วยนะครับผมและมีระเบิด สองพัน ปอนด์เหมือนกันนะครับและ ห้าพันห้าร้อย ปอนด์สองลูกเหมือนเดิมนะครับผม damage เท่าเดิมนะฮะไม่เปลี่ยนนะ ก็ผมได้ทำสรุปไว้แล้วนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าเครื่อง Curtiss X S B T C ลำนี้นะครับผมก็ตามนี้ครับผมประเภท Dive Bomber นะครับระดับ Super Rare นะครับวัตถุดิบและแปลนที่ต้องใช้นะครับผมก็จะใช้ Curtiss S B ทู ซี Helldiver หนึ่ง ลำนะครับผม เอส เอส อาร์ Aircraft Design Plan สอง ใบนะครับใช้ค่อนข้างน้อยนะ แล้วก็ Ordnance Testing Report หก ใบนะครับแล้วก็ Military Grade Electronic Component ยี่สิบ ใบ ยี่สิบ ชิ้นนะครับผมก็ถือว่าใช้ เอส เอส อาร์ Aircraft Design Plan เนี่ยน้อยนะครับผมแต่จะไปใช้เยอะตรงที่ Ordnance Testing Report เนี่ยหกใบนะครับผมจะใช้ไอ้แปลนเนี้ยเยอะหน่อยนะครับผมแล้วไอ้แปลนเนี้ยหาก็ไม่ได้ง่ายนะครับผมก็ถือว่าเป็นรุ่นอัปเกรดที่คุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับสำหรับอัปเกรดจาก Helldiver มาเป็นไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยและความสามารถเพิ่มขึ้นด้วยนะครับในการต่อต้านเครื่องบินนะครับอ่ะเรามาดูค่า status กันดีกว่านะครับผมค่า status นะครับเลือดที่บวกสิบอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหน่วยนะครับบวกสิบสามอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดหน่วย ถือว่าค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับที่บวกสิบสามนะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยถือว่าเยอะเลยนะครับบวกสิบก็ถือว่ากลางๆค่อนไปทางเยอะเลยนะครับสำหรับ Dive Bomber นะครับที่เลือดประมาณนี้นะบวกค่า เอ เอ พี ไอ สี่สิบห้า นะครับผม reload ต่อรอบ สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง วินะครับถือว่าพอๆกันนะครับสำหรับ Helldiver เลย พอๆกับ Helldiver เลยนะก็ speed นะครับ สี่สิบห้า ค่อนข้างจะกลางๆนะครับผมอ่ะแบกอะไรไปได้บ้างนะครับผมมี สองพัน ปอนด์หนึ่งลูก แล้วก็มี ห้าร้อย ปอนด์อีก สอง ลูกนะครับผม damage สองพัน ปอนด์อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบหก นะครับผมที่บวกสิบนะฮะ damage ห้าร้อย ปอนด์อยู่ที่ สามร้อยหกสิบคูณสองนะครับผมมี สอง ลูกก็ สามร้อยหกสิบคูณสองนะครับก็ตามนั้นที่บวกสิบนะ แล้วก็มีปืนนะครับขนาด ยี่สิบ มม สี่ กระบอกนะครับ damage แปดสิบ ที่บวกสิบนะครับผมแล้วก็ reload ของปืนเนี่ย ศูนย์จุดแปดสาม วิต่อรอบนะครับก็ได้ bomber รุ่นอัปเกรดของ Helldiver นะครับ damage เท่าเดิมนะครับในเรื่อง bomb แต่ได้เรื่องปืนต่อต้านเครื่องบินได้ดีมากขึ้น เดี๋ยวนี้เนี่ยลง พี วี พี เนี่ย เขาใช้ ยังจะว่าไงดีล่ะ ใช้เรื่อง Intercept กันแล้วนะครับผมก็จะปล่อยเครื่องบินไปต่อต้านเครื่องบินด้วยกันเองนะครับอะไรประมาณนี้ พี วี พี เดี๋ยวนี้เขานิยมกันด้านนี้มากกว่า เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเขา meta ซี วี กันนะครับก็ในเรื่องต่อต้านเครื่องบินเนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับ พี วี พี ด้วยนะครับไอ้เจ้าเครื่องนี้ก็ เหมาะสำหรับ พี วี พี เช่นกันนะครับฟาร์มก็ได้นะครับถ้าเทียบเรื่องถ้าเทียบเรื่อง damage นะครับจะแรงกว่า บี ที ดี วัน Destroyer นะครับผมผมมีรูปที่ให้เทียบให้ดูนะครับผมเรื่อง damage นะครับก็จะอยู่มุมขวาของรูปนะฮะมุมขวาล่างนะครับจะเทียบให้ดูอยู่นะครับผมแต่ damage นะครับที่ทำได้จาก bomb เนี่ยจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับผม บี ที บี ที ดี วัน ยังครองแชมป์เรื่อง damage นิ่งนะครับเพราะว่าแบก bomb ไปเนี่ย พันหกร้อย ปอนด์นะครับผมสองลูกเลย damage ทำให้แบบค่อนข้างนิ่งค่อนข้างจะเสถียรกว่าไอ้เจ้า เอ็กซ์ เอส บี ทรี ซี ลำนี้นะครับผมก็ใครที่ชอบ damage นะครับก็ไปลำนี้ก็ได้นะครับผมใครที่ชอบ damage แล้วก็ต่อต้านอากาศยานได้ดีนะครับผมก็ลำนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมในการ craft ออกมาใช้เอามา พี วี พี เอามาฟาร์มได้หมดเลยนะครับผมก็ตามนี้นะครับผมสำหรับเครื่องบิน ห้า ลำที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ ห้า เครื่องบินในระบบ Gear Operation Siren ที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับผมก็สามารถดูวิดีโอนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านได้เลยนะครับผมว่า เกียร์ ประเภทนี้เนี่ยประเภทเครื่องบินเนี่ยอันไหนเหมาะสำหรับท่านสำหรับเกียร์ประเภทอื่นนะครับเช่นปืนต่อเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาเป็นหมวดหมู่เลยนะครับผมก็จะมีแนะนำอย่างเช่น ห้า ปืนนะครับผมหรือ ห้า ต่อนะครับก็อย่าลืมติดตามล่ะนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์คนหนึ่งไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับผมก็ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย